สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้เลยค่ะ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับผู้มีประสิทธิผลสูงนะคะ ฉบับฉลองครบรอบ สามสิบ ปีค่ะ เขียนโดยสตีเฟน อาร์โควีนะคะ แปลโดยเจนจิราเสรีโยธิน และณัชชาบัวกลิ่นค่ะ จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กส์นะคะเชื่อว่าคนไทยกว่าครึ่งค่อนประเทศค่ะ จะต้องเคยมีหรือเคยได้อ่านเล่มนี้กันไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ แต่นี่คือหนังสือ best seller เหนือกาลเวลาค่ะ ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนนะคะ หลักการอันทรงพลังเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนหลักการที่ทรงพลังเหล่านั้นกันอีกครั้งนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ อุปนิสัยที่หนึ่งนะคะ proactive ก็คือหลักการของวิสัยทัศน์ส่วนบุคคลค่ะ หมายถึงว่าหากเราต้องการอะไรนะคะ เราจะต้องเป็นผู้ที่ริเริ่มลงมือทำก่อนค่ะ หรือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในชีวิตเนี่ย ก็ให้เรามุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหานั้นด้วยตัวเอง อย่าได้กล่าวโทษโชคชะตาค่ะ อุปนิสัยที่สองค่ะ เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ อันนี้เป็นหลักการของภาวะผู้นำที่มีต่อตัวเองนะคะ หมายถึงการมีเป้าหมายที่ชัดเจน ทั้งในเรื่องหน้าที่การงาน ฐานะ ครอบครัว ความสัมพันธ์ สุขภาพ แล้วก็อื่นๆค่ะ มาถึงอุปนิสัยที่สามนะคะ ทำสิ่งสำคัญก่อน อันนี้เป็นหลักการบริหารตัวเองค่ะ คนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยจะต้องบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะเวลาเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดนะคะ โดยเราจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษกับงานสำคัญที่ไม่เร่งด่วนค่ะ เพราะถือว่ามันสำคัญที่สุดในการทำให้เราประสบความสำเร็จ เนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับแผนระยะยาวที่เราตั้งเอาไว้ค่ะ อุปนิสัยที่สี่ คิดแบบวินวิน อันนี้เป็นหลักการในการเป็นผู้นำคนนะคะ แนวคิดนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข แล้วก็ทำให้เกิดผลดีในระยะยาวค่ะ อุปนิสัยที่ห้า เข้าใจผู้อื่นก่อนให้ผู้อื่นเข้าใจเรา มันเป็นหลักการสื่อสารแบบเข้าใจผู้อื่นนะคะ อุปนิสัยข้อนี้มันต้องเริ่มจากการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ เพราะการฟังเนี่ยจะทำให้เกิดความเข้าใจปัญหาและมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เพื่อนำไปสู่วิธีการแก้ปัญหาหรือการให้คำแนะนำที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ อุปนิสัยที่หกผนึกกำลังเพื่อผสานความต่าง อันนี้เป็นหลักการร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์นะคะ หมายถึงการที่เราเห็นคุณค่าของความแตกต่าง เพราะความแตกต่างเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิม อุปนิสัยที่ เจ็ด ค่ะ ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ อันนี้เป็นหลักการเติมพลังอย่างสมดุลนะคะ หมายถึงการฝึกฝนตนเองให้พร้อมอยู่เสมอค่ะ เพราะการจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลา ต้องพัฒนาตัวเองทั้งด้านร่างกายจิตใจและสติปัญญา ดังนั้นเนี่ยเราต้องหมั่นฝึกฝนพัฒนาปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือหลักการ เจ็ด ข้อค่ะที่จะช่วยให้เราปรับตัวแล้วก็รับมือได้กับทุกการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาส่วนตัวหรือแก้ปัญหาในการทำงานก็ตามทั้งนี้ก็เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายให้ได้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ค่ะ เพราะหลักการทั้งเจ็ดเนี่ยมันจะช่วยให้เราเข้าใจกรอบความคิดของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้วิธีเปลี่ยนกรอบความคิดที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกค่ะในเวอร์ชั่นนี้นะคะยังมีบทวิเคราะห์เพิ่มเติมจากชอนโควีค่ะ เกี่ยวกับวิธีการนำอุปนิสัยเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วยค่ะ การได้อ่านเล่มนี้สักครั้งในชีวิตนะคะ จะทำให้เราตระหนักอย่างแน่ชัดค่ะว่า นิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จคือการทำในสิ่งที่คนล้มเหลวไม่อยากทำค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ